ทริปนี้มีแต่คนเลวร้าย
มาแล้ว
ใส่แมสแล้วจะได้สวย
อะไรนะ
นี้เรามาที่เกาะสางนะครับ Pattaya
รู้สึกไงคะได้สุดท้าย
วิดีโอเหรอ
วิดีโอ
รู้สึกก็ มากับที่รัก
ที่รักอีกแล้ว
ลืม เรานอกใจนะ
รักรักทุกคนรักทุกคนไปหมดเลย
ผิดไงไม่รู้
ได้สุดท้ายแล้วเป็นไงมั่ง
อะไรนะ
ได้สุดท้ายแล้ว
โอ้ดีมากเลย จะได้ fun dive
ทุกคน
ไปถ่ายรูป
เหนื่อยไหม สุดยอด
กล้องวัดข้างล่าง
เอ๊ยยังไง
ครับ
รู้สึกไงได้สุดท้าย
อ๋อเยี่ยมนะครับ ง่าย
โดนบังคับกันมาดำน้ำหรือเปล่าเนี่ย ดีใจที่ได้สุดท้าย
เป็นไงบ้างคะ รู้สึกไงบ้าง ถ่ายวิดีโออยู่
ดีขึ้นละ
ดีขึ้นแล้วเหรอ
ใจได้สุดท้ายแล้ว
หลาย25ใบอ่ะ ทำเนี่ยหลาย25 อะไรครับถามเบอร์อยู่มั้งเบอร์ไหมเบอร์ไอ้
เหนื่อย
เหนื่อย ครับ
จากฟ้าเลย
ฮะ